สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคน และขอต้อนรับกลับสู่การเดินทางครั้งสุดท้ายในมิวเล่าเรื่อง กับรหัสชีวะ พลิกชะตาโลกซีซั่นสามนะคะ ในซีซั่นที่แล้วเราได้ทิ้งท้ายกันไว้ในวินาทีที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนทุกสิ่ง เมื่อวินได้ค้นพบความจริงอันน่าตกใจเกี่ยวกับชาติกำเนิดของตัวเอง และได้เข้าถึงแก่นกลางของโพรมีธีอุสเป็นที่เรียบร้อย แต่เขาก็ต้องทิ้งมีนาให้เผชิญหน้ากับกองทัพของคอปัส ที่นำโดยการดาแม่แท้ๆของเขา สงครามครั้งสุดท้ายได้อุบัติขึ้นแล้ว และการตัดสินใจแรกของวินในห้องควบคุมแห่งนี้ จะเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งที่จะตามมาค่ะ
รหัสชีวะพลิกชะตาโลก Biocode Genesis ซีซั่นสาม รุ่งอรุณแห่งโพรมีธีอุส episode ที่ หนึ่ง เสียงเพรียกจากแก่นกลาง ประตูไทเทเนียมบานใหญ่ปิดลงด้านหลังวิน ตัดขาดเขาออกจากเสียงการต่อสู้อันดุเดือดภายนอก ในห้องควบคุมหลักแห่งนี้ มีเพียงความเงียบกับเสียงฮัมอันทรงพลังของเซิร์ฟเวอร์ควอนตัมที่อยู่ใจกลางห้อง แสงสีฟ้าอ่อนที่สาดลงมาจากแก่นกลาง อาบไล้ร่างของวินทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า วินเดินเข้าไปใกล้แก่นกลางอย่างช้าๆ ที่ด้านหน้าของมันคือแผงควบคุมโฮโลแกรมที่ลอยเด่นขึ้นมาจากพื้น มันคือจุดเชื่อมต่อเพียงหนึ่งเดียว ที่จะทำให้เขาควบคุมพลังทั้งหมดของโพรมีธีอุสได้ ไอรีนส่งเสียงดังขึ้นในหูฟังของวิน เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยเป็นครั้งแรก คุณวิน ดิฉัน ดิฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานมหาศาล มันเกินกว่าที่ด็อกเตอร์อารันเคยอธิบายไว้ในข้อมูลทั้งหมด โปรด โปรดใช้ความระมัดระวังด้วยค่ะ
วินวางมือลงบนแผงควบคุมโฮโลแกรม ไอรีน เชื่อมต่อฉันเข้ากับระบบ และแสดงสถานะของมีนาให้ฉันดูเดี๋ยวนี้
วินาทีที่ฝ่ามือของเขาสัมผัสกับแผงควบคุม ข้อมูลมหาศาลก็หลั่งไหลเข้าสู่สมองของเขาโดยตรง ผ่าน Data Pad ที่เชื่อมต่อกับร่างกาย เขามองเห็นโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ นับล้าน สูตรเคมีที่ซับซ้อน และแนวทางการรักษาโรคทุกชนิดบนโลก มันคือมหาสมุทรแห่งความรู้ที่ไร้ที่สิ้นสุด หน้าจอโฮโลแกรมปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา แสดงภาพจากกล้องวงจรปิดด้านนอก ภาพของมีนาที่กำลังต่อสู้อย่างเข้าต่อจน เธอล้มทหารของคอปัสไปได้หลายคน แต่จำนวนของศัตรูก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลย ร่างของเธอเต็มไปด้วยบาดแผล และกระสุนไฟฟ้าในปืนของเธอก็กำลังจะหมดลง การดาพูดผ่านระบบสื่อสารด้วยความเกรี้ยวกราด จับเป็น อย่าให้มันตาย เราต้องใช้มันเป็นตัวประกัน วินกำหมัดแน่น เขาไม่อาจทนนั่งดูเพื่อนเพียงคนเดียวของเขาต้องตายไปต่อหน้าต่อตาได้ ไอริน ฉันควบคุมอะไรจากในห้องนี้ได้บ้าง ระบบป้องกัน ป้อมปืน อะไรก็ได้ ขออภัยค่ะ ห้องควบคุมนี้ถูกออกแบบมาให้ควบคุมข้อมูลของ Prometheus เท่านั้นค่ะ มันถูกตัดขาดจากการควบคุมระบบกายภาพทั้งหมดของสถานี เพื่อป้องกันไม่ให้ใครใช้มันเป็นอาวุธ ไอรินตอบ วินสบถออกมาอย่างหัวเสีย พ่อของเขาคิดเผื่อไว้ทุกอย่างจริง ๆ แต่ในขณะที่เขากำลังจะสิ้นหวัง เขาก็เหลือบไปเห็นเมนูหนึ่งบนแผงควบคุม เมนูที่เขียนว่า โปรโตคอลป้องกันสถานี โดรนซ่อมบำรุง
วินไม่ลังเล เขากดเข้าไปที่เมนูนั้นทันที ไอรินทักท้วงขึ้น คุณวินคะ นั่นเป็นเพียงโดรนซ่อมบำรุงที่ไม่มีอาวุธนะคะ มันทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ วินยิ้มที่มุมปากเป็นครั้งแรก ใครบอกล่ะว่ามันไม่มีอาวุธ ในเมื่ออาวุธที่ดีที่สุด คือความคิดสร้างสรรค์ต่างหาก วินใช้ความสามารถของกลิชอย่างเต็มพิกัด เขาไม่ได้พยายามจะควบคุมโดรนโดยตรง แต่เขาเจาะลึกลงไปในระบบปฏิบัติการของมัน เขียนโค้ดทับ และแก้ไขคำสั่งพื้นฐานของพวกมันแบบเรียลไทม์ วินพูดกับตัวเองเบาๆ เปลี่ยนคำสั่งซ่อมแซมเป็นถอดประกอบ ตั้งค่าเป้าหมายเป็นชุดเกราะของคอปัส ไม่สนใจสัญญาณชีพที่เป็นมิตร เพิ่มกำลังของแขนกลเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์เริ่มปฏิบัติการ ณ โถงทางเดินด้านนอก ขณะที่ทหารของคอปัสกำลังจะเข้ารวบตัวมีนาที่บาดเจ็บ โดรนซ่อมบำรุงรูปร่างคล้ายแมงมุมเหล็กหลายสิบลำ พุ่งออกมาจากทุกทิศทาง ดวงตาเซ็นเซอร์สีแดงของพวกมันจับจ้องไปที่ทหารของคอปัส หนึ่งในทหารคอปัสตะโกน อะไรวะ ระบบป้องกันทำงานเหรอ
แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ทำอะไร ฝูงโดรนก็กระโจนเข้าใส่ พวกมันไม่ได้ยิง ไม่ได้โจมตี แต่พวกมันใช้แขนกลที่เต็มไปด้วยหัวตัดพลาสมาและไขควงไฟฟ้าแรงสูง เข้าไปถอดประกอบชุดเกราะของทหารทีละคน เกิดความโกลาหลขึ้นในทันที ทหารที่เคยดูน่าเกรงขาม กลับต้องดิ้นรนปัดป้องฝูงแมงมุมเหล็ก ที่พยายามจะถอดชุดเกราะของพวกเขาออกเป็นชิ้นๆ มันคือภาพที่ทั้งน่าขันและน่าสยดสยองในเวลาเดียวกัน การดาตะโกนอย่างเดือดดาล วิน แกทำบ้าอะไรของแก มีนาใช้จังหวะนี้รีบวิ่งไปยังประตูห้องควบคุมที่ปิดตายอยู่ มีนาทุบประตู วิน เปิดประตู เราต้องหนีแล้ว แต่คำตอบที่เธอกลับได้ยินจากลำโพงข้างประตูไม่ใช่เสียงของวิน แต่เป็นเสียงของไอรีนที่พูดด้วยเสียงเคร่งเครียดว่า คุณมีนาคะ แย่แล้วค่ะ คุณวิน เขาเชื่อมต่อตัวเองเข้ากับแก่นกลางของโพรมีธีอุสนานเกินไป ดิฉัน ดิฉันกำลังจะสูญเสียการควบคุมระบบของเขา
มีนามองผ่านช่องกระจกเล็กๆ ของประตูเข้าไป เธอเห็นภาพที่น่าตกใจ วินกำลังยืนนิ่งอยู่หน้าแผงควบคุม ดวงตาของเขาเบิกกว้างแล้วเรืองแสงเป็นสีฟ้า เลือดกำเดาไหลออกมาจากจมูกของเขา เขากำลัง overload เพราะข้อมูลที่มหาศาลเกินกว่าที่สมองมนุษย์จะรับไหว
การตัดสินใจเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนกำลังจะทำลายชีวิตของตัวเอง วินกำลังจะถูกมหาสมุทรแห่งข้อมูลของโพรเมธีอุสกลืนกิน และในขณะเดียวกัน การดาที่กำลังโกรธจัด ก็เตรียมจะใช้กำลังทั้งหมดบุกพังประตูเข้ามา มีนาจะสามารถช่วยวินออกมาได้ทันเวลาหรือไม่ และวินจะสามารถควบคุมพลังที่ยิ่งใหญ่นี้ได้สำเร็จ หรือจะต้องตกเป็นทาสของมันไปตลอดกาล กลับมาติดตามกันต่อในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้มิวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ